สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบวาวัดจัดให้ครับ มื้อนี้พามาชมช่างอาร์มครับ ช่างอาร์มครับ เอา L47 ลุยน้ำครับ มาลุ้นกันครับว่าติดบ่ติดครับ ไฮ่น้อยๆ น้ำเต็มไฮ่เลยครับ นี่ครับ L50 เฮาเตรียมโตดึงครับ สแตนด์บายไว้จะดึงนะครับ มาเอาลงนำกันครับ เหลือไฮ่สุดท้ายครับ ไถลงขึ้นมาแล้วปุ๊บ ได้ ช่างอาร์มลุยน้ำครับ ครับ L4708 รถของน้องบุญรถไถซิ่งครับ โอ้ ไฮ่น้อยๆ ครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำบ้านไหลลง น้ำเฮือนนี่แหละครับ ไหลลงครับ ลุ้นกันครับว่าติดบ่ติด บ่ติดดอกครับผมว่า เพราะว่ามันเป็นดินแก่นอยู่ แค่มีน้ำอยู่ครับ จ้า นี่ครับ เพิ่งหัดใหม่ครับ หัดใหม่ มาลุยงานได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ ช่างอาร์มครับ อาจสิบ่คล่องปานใดนะครับ เพราะว่าแกเพิ่งมาหัดขับนะครับ บ่อยากนั่งท้ายรถนะครับ ผมว่าสิย่างลงไปอะ ขี้คร้านลงรถเหรอ เมื่อยครับมื้อนี้ เมื่อยแฮง เหลือไฮ่สุดท้ายครับ เข้าบ้าน บ่มีติด เพราะว่าเป็นดินทราย นี่เลยเกียนไปหน้า คันน้ำยวก ลุ้นกันครับ ตรงสุดท้ายแล้วครับ สิเข้าบ้านแล้ว L50 เตรียมตัวไว้แล้วครับ โซ่พร้อมครับ โซ่นะ โซ่พร้อมแล้วครับ บ่ติดดอกครับ ผมว่า เพราะว่ามันเป็นดินทรายครับ เวลาถืกน้ำยวกจั่งซี้มันก็แก่นแล้ว ครับ เข้า 50 ครับ พอสีเอาไปเปิดทางน้ำครับ เปิดทางน้ำครับ เปิดน้ำออกไปทางบ้านนะครับ เอา ช่างอำ 50 เดี๋ยวมาเปิดทางน้ำครับ หาท่อไม่เห็น มาครับ 47 ครับ โอ้ ใช้ดีเลย ได้ของ ไอ้คุณ เป่งน้ำครับ ลงคลองครับ หาท่อเห็นครับ มาตีดอก แถว ครับ เมื่อ 47 ต่อครับ เอ้ย มาตีด มาตีด <laughs> ตัดหัวงานเด้
ฮะ
ตัดหัวงาน อย่าทบรถ ให้หน่อยนึง <laughs> เจ้าห้วยรถกับ เจ้าห้วยรถกับเต็มเลย
ฮะ
เจ้าห้วยรถกับเต็มเลย เห็นไหม โอ้ เบิ่งผานครับ ผานนี่ใส่คุ้มครับ <laughs> บานเบิดเลย บางจัดครับผาน โอ้ย ไว้หน้าไว้หลังอยู่ เหลียวมันว่ามื้อนี้ ให้เดียวนี่ แต่คนขับครับ
ทรายดำ ทรายดำ
ดัน ดัน ดันไปเลย เอ้ย มือใหม่ครับ มือใหม่ครับ ครับ ครับ ตามดราม่าครับ
ลมอยู่ดอกกว่า
บ่ติด
ฮะ
ติดไปเส มีแต่ดินทราย มันแล้วมันเล็กเที่ยวเว้ย บ้านเล่นเฮียหน่อย เออ ผ่านนี่เหลือวางใบ 20 เดียวครับ
พอแล้ว
ไป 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 น่าแล้ว โอ้ 50 ลงมาซอยครับ เก็บหัวงานเลย ท่าทางสิบ่ติดดอก เขาเจ้าย่านมันล้มหม่องนี้ครับ ข้างกำแพงครับ มันเป็นบวก ย่านมันติดครับ รอดไปโดยดีครับ ติดก็บ่ย่านหรอกครับ มีสองคันอยู่ แล้วคันดึงบ่ขึ้นนี่ก็ตกข่าวกันครับ เอิ้นอีกคันหนึ่งมาซอยกันให้เราครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องววัฒน์จัดให้นำเลยนะครับ นี่ครับ ก็มาชมบรรยากาศไถนายามแลงๆ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลืมกดติดตามให้ววัฒน์จัดให้นำเลยนะครับ ช่องน้อยๆ ครับ ถ่ายแต่คลิปรถไถเนี่ยครับ ไม่มีการตัดต่อครับ ถ่ายแล้วลงเลยครับ เอา คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ